สวัสดีครับอ่านี่นะครับวันนี้ก็จะเป็นคลิปการบ้านนะครับมีน้องถามมาหลังไมค์นะครับ ว่าจะทำยังไงให้เคลื่อนที่เร็วขึ้นนะครับในการเล่นบาสเกตบอลนะครับ ก็จะมีท่าพื้นฐานนะครับในการฝึก agility นะครับซึ่งแปลว่าความคล่องแคล่วปราดเปรียวว่องไวในการเล่นบาสเกตบอลนะครับ ซึ่งเราจะใช้ขาเป็นส่วนใหญ่นะครับ ซึ่งเราจะมีผู้นำการทำให้ดูนะครับ ก็คืออ่ะน้อง
โอ๊ควิจิราครับ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ปีสามครับผม
ครับผมท่าที่หนึ่งนะครับอ่าเราจะให้โฟกเซตนะครับ ก็คืออ่าเราจะหันหน้าออกนะครับ ทุกคนนะครับ แล้วเราก็จะอ่าหมุนบอลอยู่กับที่ก่อนหมุนบอลอยู่กับที่ก่อนนะครับอ่าทำอย่างนี้ก่อนนะเพราะรู้สึกอ่าทำไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ถ้าเราคล่องแล้วนะครับ ให้เราซอยเท้านะครับอ่าซอยเท้าปุ๊บอ่าแล้วเราก็เคลื่อนตัวไปข้างหน้านะครับ ซอยเท้าไปเรื่อยๆนะครับ ซอยเท้าไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าบ้านใครมีที่ที่กว้างก็อ่าซอยไปไกลๆนะครับ แต่จริงๆก็จะให้ทำแค่ข้ามสนามนะครับ ซอยเท้าปุ๊บซอยเท้าไปนะครับ แล้วก็กลับนะครับปึ๊บกลับก็หมุนอีกด้านก็ได้นะครับ หมุนบอลอีกด้านหนึ่งก็ได้นะครับอ่าหมุนบอลอีกด้านนะครับ พยายามซอยเท้าอยู่นะครับ ให้ smooth นะ ให้จังหวะค่อนข้าง smooth ก็คือสม่ำเสมอนะครับ โอเค นี่คือท่าที่หนึ่งนะครับ ไปกลับจะนับหนึ่งเซตนะครับ เราจะทำทั้งหมดอย่างต่ำห้าเซต ใครทำได้มากกว่านั้นก็ยิ่งดีนะครับ แต่อย่างต่ำห้าเซตนะ อ่า ต่อไปท่าที่สองนะครับผม <coughs> ท่าที่สองก็จะคล้ายกับท่าแรกก็คือซอยเท้าก่อนนะครับ แต่เราจะไปแล้วหยุดไปแล้วหยุดนะครับ อ่า อ่าครับพี่โฟกเลยครับผม ไปจึกจึกนะครับ จึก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 นะครับ ไปแล้วหยุดไปแล้ว stop นะครับ move stop อ่า move stop นะครับ อันนี้คือความสัมพันธ์กับมือกับขาจะต้องมากนิดนึงนะ อ่า นะครับ แล้วก็กลับนะครับผม กลับมานะครับ หมุนอีกด้านได้นะครับ หมุนไปแล้วหมุนพยายามหมุนสองฝั่งนะครับ อ่า ถ้ารอบแรกเราหมุนด้านขวา แล้วรอบสองก็หมุนบอลด้านซ้ายนะครับผม โอเค สวยงามมากนะครับ อ่าเหลืออีกท่านึงครับ เหมือนเดิมนะครับ ไปกลับนับหนึ่งนะครับทำทั้งหมดห้าเซต ถ้าใครทำได้มากกว่านั้นก็ปลื้มเลยนะฮะ อ่ะ อันที่สามนะครับ เราจะยืนขาเดียวนะครับ ไปขาเดียว อ่า ไปจะเป็นขาขวานะครับ อ่า หมุนบอลไป <laughs> นะครับ อ่า หมุนบอลไปนะครับ กลับก็จะเป็นขาซ้ายนะครับ ปึ๊บ กลับจะเป็นขาซ้ายนะครับ พยายามให้จังหวะสม่ำเสมอนะครับ ย้ำนะครับ พี่ย้ำนะ จังหวะให้สม่ำเสมอนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ ไปกลับนับหนึ่งเซตเช่นเดิมนะครับ แล้วก็ทั้งหมดห้าเซตนะครับผมนะฮะ ทีนี้ อ่า โอเคนะครับ พี่โฟกมีอะไรบอกน้องๆไหมครับสำหรับการซ้อม
ก็ส่งการบ้านด้วยครับ ขอบคุณครับ
<laughs> โอเค ขอบคุณมากครับ